ขอเชิญทนายฝ่ายจำเลยซักค้านพยานครับ เสียงผู้พิพากษาดังกังวานในห้องพิจารณาคดีที่ 3 ของศาลจังหวัดเพชรบุรี คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา ซึ่งนายสมศักดิ์ทนายความฝีมือดี จากสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ เป็นทนายฝ่ายจำเลยในคดีนี้ นายสมศักดิ์ลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีสงบนิ่ง สายตาคมกริบ จับจ้องไปที่ประจักษ์พยานฝ่ายโจทก์ซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ พยานยืนยันใช่ไหมครับ ว่าเห็นจำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุจริงในวันและเวลาดังกล่าว ครับ ฉันเห็นนายวิชัย จำเลยอยู่ในเหตุการณ์แน่นอนครับ เขาเป็นคนลงมือ พยานหญิงตอบเสียงหนักแน่น พยานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมครับ ใช่ครับ เห็นหมดทุกอย่าง แล้วพยานแน่ใจได้อย่างไรครับ ว่าคนที่พยานเห็นคือจำเลย ไม่ใช่คนอื่นที่รูปร่างคล้ายคลึงกัน ทนายสมศักดิ์ถาม พลางเลื่อนภาพถ่ายจำเลยให้พยานดู ในระยะห่าง 50 เมตร และเป็นช่วงเวลาพลบค่ำพยานมั่นใจจริงหรือครับ ว่าจำใบหน้าได้อย่างชัดเจน พยานเริ่มมีสีหน้าลังเล คือ ก็อัยการโจทก์ลุกขึ้นขาน ขานครับ ทนายจำเลยกำลังชี้นำพยาน ไม่ครับท่าน นายสมศักดิ์หันไปทางผู้พิพากษา ผมเพียงต้องการความชัดเจนจากพยานเท่านั้นครับ ผู้พิพากษาพยักหน้าเล็กน้อย ให้ทนายซักถามต่อไป นายสมศักดิ์หันกลับไปหาพยาน สุดท้าย พยานแน่ใจจริง ๆ ใช่ไหมครับ ว่าจำเลยเป็นผู้ก่อเหตุ ไม่ผิดตัวแน่ พยานอึกอักก่อนจะตอบเสียงเบา ก็ฉันคิดว่าใช่ครับ พยานฝ่ายโจทก์ถูกซักค้านจนไม่สามารถยืนยันได้อย่างหนักแน่นทำให้อัยการโจทก์เริ่มกังวล นายสมศักดิ์ยิ้มในใจ นี่คือจังหวะที่จะพลิกสถานการณ์ ขออนุญาตนำพยานจำเลยเข้าสืบครับท่าน นายสมศักดิ์กล่าว หลังจากพยานปากแรกของจำเลย ให้การถึงความประพฤติที่ดีของจำเลย นายสมศักดิ์ก็เชิญพยานคนสำคัญขึ้นเบิกความ ขอเชิญพระครูสมคิด วัดป่าร่มรวมเย็น จังหวัดเชียงใหม่ครับ พระครูสมคิดในผ้ากาสาวพัดก้าวเข้ามาในห้องพิจารณาคดีด้วยความสงบ พระครูสมคิดครับ ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่ 15 เมษายน เวลาประมาณ 18 นาฬิกา หลวงพ่ออยู่ที่ไหนและอยู่กับใครครับ ในวันและเวลาดังกล่าว อาตมาภาพและนายวิชัยจำเลยกำลังเดินธุดงค์อยู่ในป่าลึกบริเวณดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ โยมวิชัยได้มาปฏิบัติธรรมอยู่กับอาตมาภาพมาเป็นเวลา1 เดือนแล้ว โยมวิชัยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเพชรบุรีแน่นอน อาตมาภาพยืนยันได้ พระครูสมคิดตอบด้วยเสียงที่เปี่ยมเมตตาและหนักแน่นอัยการโจทก์พยายามซักค้านพระครูสมคิดอย่างหนัก แต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจของพยานและการยืนยันที่ชัดเจนทำให้ไม่สามารถหักล้างคำให้การของพระครูได้ เวลาผ่านไป2 เดือนเต็ม หลังจากการพิจารณาคดีที่เข้มข้น วันนี้เป็นวันที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษา นายสมศักดิ์ เลขาสิชา และนายวิชัยจำเลย นั่งรออย่างใจจดใจจ่ออยู่ในห้องพิจารณาคดี ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายวิชัยเป็นจำเลย ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ผู้พิพากษาเริ่มต้นอ่านคำพิพากษา พิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งปวงแล้ว เห็นว่าพยานโจทก์มีข้อสงสัยในประเด็นการระบุตัวตนของจำเลย อีกทั้งพยานจำเลยซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า จำเลยอยู่ร่วมกับพยานในจังหวัดเชียงรายในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ นายสมศักดิ์กลั้นหายใจ ดังนั้นศาลจึงพิพากษายกฟ้องโจทก์จำเลยไม่มีความผิด สิ้นเสียงผู้พิพากษา นายวิชัยถึงกับทรุดตัวลงด้วยความโล่งอก เลขาสิชามองทนายสมศักดิ์ด้วยแววตาชื่นชม นายสมศักดิ์พยักหน้าเล็กน้อย ใบหน้าเรียบเฉยแต่แฝงด้วยความยินดี ในชัยชนะที่ได้มาด้วยความมุ่งมั่นและปัญญา คดีนี้เป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นว่า กระบวนการยุติธรรมนั้นสำคัญยิ่งกว่าผลแพ้ชนะ ความจริงใจและความบริสุทธิ์ของพยานสามารถพลิกสถานการณ์ได้เสมอ เช่นเดียวกับความมุ่งมั่นของทนายความที่พยายามค้นหาความจริง เพื่อปกป้องสิทธิ์ของลูกความ และสุดท้ายแล้ว ความจริงก็ย่อมปรากฏ ไม่มีสิ่งใดสามารถบิดเบือนได้ ตราบใดที่ทุกคนยังยึดมั่นในความถูกต้องและสุจริต